สวัสดีค่ะ มีผัดไทยประตูบ้านน้าซื้อมาโอ้โห มีอันนี้ด้วย กระเป๋ามีคนให้มาให้ประมวลมานะจ๊ะ สวยงาม <laughs> เด้อ สวยนะ เขียนว่าวัดพระศรีมหาธาตุ ตาเหมือนโลโก้วิริยะประกันภัยในเปล่าเป็นรูปเจดีย์ วัดพระศรีมหาธาตุกระเป๋าของขวัญปีใหม่มั้ง ให้น้ำมา เนี่ยให้ดูส่งเป็นแบบนี้ ดี น้าซื้อเสื้อมา5ตัวยี่ห้อสปอร์ตครับแล้วไม่รู้ว่าตัวละ170อะถูกปะมีแต่ไซส์ฝรั่งนะ XXL XXXL เป็นเสื้อคอปกอะดูยี่ห้อปะล่ะ กิน ดูยี่ห้อ แป๊บนึงนะให้ดูยี่ห้อก็ดูได้ปั่นผ้าอยู่ เดี๋ยวเราหยิบให้ เดี๋ยวเราหยิบให้ มันจะเป็นแบบนี้ ยี่ห้อเนี้ยสปอร์ต โปสปอร์ตสปอร์ตโปสปอร์ตโปสเปิดโปสเปิดสปอร์ต Product Details เดี๋ยวป่ะ4ตัวตัว170ถูกนะไปซื้อที่อื่นอะขายแพงนะ เป็นร้านส่งเลยเว้ยมีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้น เดี๋ยวกระเป๋ามันไปละจะกินผัดไทยให้ดูนะจ๊ะ1 นาที มีหอยทอดด้วยที่ตรงศาลายาย่าเราก็ขายหอยทอดหอยทอดตรงทางรถไฟอะชื่อนางจักขายดีอะ <laughs> รสชาติก็ ดีตอนงานศพตาแกก็มาช่วย ดีปะล่ะ เดอนี่มีผัดไทยประตูบ้านให้กิน นะซื้อมาจ้ะตอนแรกกะจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวอีห่าน้ามาไม่ต้องซื้อไม่ต้องกินเลยจ้ะ จะซื้อบาร์ไง สปอร์ตมันเหมือน sport bra แต่ไม่เชิง sport bra เพราะว่ามันเหมือนกับว่ายัดจะทำยังไงให้นมห่างก็ทำแบบเย็บตรงกลางเข้าใช่ปะซะหน่อย อ่ะยังไม่ได้กิน นี่จ้าผัดไทยกุ้ง ที่มาลูมามีซอสผัดไทยขายด้วย อร่อยว่ะ